วันนี้ก็มีอุปกรณ์อาวุธทองชมพูเนี่ยก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเตือนคุณผู้ชมนะว่าใครที่คิดจะทำในส่วนของอาวุธทองชมพูเนี่ยให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนที่จะทำนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะพลาดได้ถ้าหลงทำไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่ากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนั่นเองเนาะซึ่งในส่วนของอาวุธนะครับที่มันมีมาในตอนนี้มาแบบรวดเร็วเลยนะครับตอนแรกผมคิดว่ายังไม่มาแต่ที่ไหนได้มาแบบรวดเร็วเพราะว่ามันถึงช่วงที่จะต้องทำกันแล้วใช่ไหมดังนั้นนะครับบอกเลยว่าไอการทำในส่วนนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่สุลต่านไม่ได้มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้นะครับคุณผู้ชมอย่าแม้แต่จะคิดที่จะรีบทำในส่วนของอาวุธทองชมพูนะเพราะว่าถ้าทำมาแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียที่เยอะมากนะครับมันเป็นส่วนที่ทำยากมากดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะในส่วนของที่มันมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของของมาสองระดับนะครับนั่นก็คืออาวุธทองชมพูและก็ในส่วนของอาวุธทองคำนั่นเองเนาะซึ่งอาวุธทองชมพูนะครับเราจะต้องใช้อาวุธชมพูแบบเนี้ยในการรวมนะครับสี่ชิ้นเพื่อสุ่มอาวุธที่มันเป็นระดับทองชมพูเนาะของผมคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่าผมแม่งซวยสายดาบจริงๆว่ะขอฟ้องหน่อยหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปเข้าเริ่มคลิปนะคือผมได้ไอชิ้นเดิมอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมสารเลวอ่ะคือแบบเนี่ยเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยก็เพราะมันเลยนะครับไอชิ้นไหนก็ไม่ออกนะออกชิ้นเดียวชิ้นซ้ำแล้วออกแต่สายดาบล้วนๆทำไมอ่ะมันได้ง่ายเหรอสายดาบอันนี้ผมอยากจะรู้จริงๆเนาะโหสารเลวมากนะครับอีก ไอ ดี หนึ่งที่เป็นสายฟรีอ่ะมันก็ได้เป็นเอ่อคาถานะครับผมก็งงเลยว่าเอ้ามันก็ไม่ได้ล็อกแต่ทำไม ไอ ดี ผมมันออกแต่สายดาบวันเนี้ยเฮ้ยนั่งไปแล้วก็นั่งคิดนะครับว่ามันเป็นอะไรกับ ไอ ดี ผมเนาะเฮ้ยสารเลวว่ะก็สำหรับในส่วนของอาวุธนะครับเข้าเรื่องดีกว่าคือแบบยิ่งพูดยิ่งเจ็บใจว่ะคุณผู้ชมในส่วนของอาวุธเนี่ยที่ผมจะยังไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยจะอัพมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้มันมาละสมมุติว่าเราได้ในส่วนของอาวุธทองชมพูเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่สายเติมสุลต่านมีตังบนหลังตู้เย็นเติมทีนึงเนี่ยหมื่นหนึ่งมันก็แค่เศษเงินอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมอย่าคิดที่จะหาทำนะครับในส่วนของอาวุธทองชมพูนะมันกินงบเยอะมากๆถึงแม้ว่ามันจะดีกว่าเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับในการเปรียบเทียบกับอาวุธเพลิงแบบธรรมดาเนาะซึ่งมันดีกว่าประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงถ้าคุณผู้ชมมีตังค์หรือว่ามีเงินเติมอ่ะมันก็ดีกว่าอาวุธธรรมดาทั่วไปอ่ะอันนั้นเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราจะถามว่าถ้าคุณผู้ชมทำมันมาแล้วนะครับเอาสีชมพูสี่ชิ้นไปรวมมันมาโอ้เราได้ตรงสายว่าสมมุตินะครับว่าเราได้เป็นอ่ะคาถาเจ้าตัวนี้เอามาใส่ดาบนะครับอาจจะใส่เป็นริปโป้อะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งถามว่าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยการอัพเลเวลคุณผู้ชมจะต้องไปหาอาวุธที่เป็นระดับสีชมพูนะครับมาทำการหลอมปลดนั่นเองนะคุณผู้ชมคือแบบเราอาจจะอัพได้เต็มๆที่เนี่ยอาจจะอยู่ที่สัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับ พอหลังจากเนี้ยพอมันตันปุ๊บ คุณผู้ชมก็จะต้องไปหาอาวุธชมพูเนี่ยสองชิ้นเพื่อมาทะลวงขั้นให้มันอัพเวลเนี่ยได้ไกลยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม ดังนั้นนะครับมันก็เลยจะเป็นอะไรที่ทำยากมาก อาวุธสีชมพูก็ไม่ได้หาง่ายๆ ชิ้นหนึ่งก็ชิ้นละประมาณ สองพัน บาทนะครับ บอกเลย ทีเนี้ยการที่เราจะทะลวงหนึ่งครั้งอ่ะมันจะต้องใช้อาวุธสองชิ้น ถ้าเป็นอาวุธระดับสีชมพูเนี่ยมันก็จะใช้เป็นอาวุธที่เป็นสีแดงหรือสีเพลิงเนี่ยเอาทำการทะลวงสองเล่ม ดังนั้นเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าแน่นอนนะฮะ ส่วนถ้าเราไปทำเป็นในส่วนของทองชมพูเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องไปหาอาวุธนะครับที่มันเป็นระดับสีชมพูเนี่ยสองชิ้นเพื่อมาทำการทะลวงทีละหนึ่งขั้นหนึ่งดาวทีละหนึ่งขั้นหนึ่งดาวเนาะ ซึ่งดาวสูงๆไปก็อาจจะใช้ทรัพยากรที่มันเยอะมากขึ้น ผมก็เลยจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบทำนะครับ เดี๋ยวเล่นไปก่อนสักเดือนนึงอ่ะเราค่อยไปทะลวงเอานะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำเอาเนาะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราทำมาแล้วมันจะเก็บเข้าคลังเลย คือเอามาใส่ได้ถ้าเราไม่คิดต้องการจะอัพเลเวลอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่มันก็เก่งจริง ถ้าเราทำไหวหรือว่าเรามีงบประมาณหรือเราทำอันเดียวเน้นๆเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะทำได้นะ เพราะว่าในส่วนของค่า status หลักของมันน่ะได้ค่อนข้างเยอะกว่าเอ่อทั่วไปเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ อย่างเช่นนะครับในอาวุธชิ้นนี้เราได้เป็นในส่วนของโจมตีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นระดับสีชมพูล่ะแบบเพลิงแบบนี้เราจะได้อยู่ที่ สิบแปด นะครับ ก็ห่างกันประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม เอ่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเพิ่มอีกประมาณ เจ็ด นะฮะ หรือ เจ็ดพัน มันเพิ่มมาประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆเลยนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ห่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผมนี่แบบ โอ้โห เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องหลงไปทำกันแน่เลย ก็เลยอยากจะมาเตือนนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบทำเด้อ ไม่งั้นน่ะลำบากเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้ระดับธรรมดานี้ก็อัพยากอยู่แล้วนะ ผมจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะ เนี่ยที่เราจะติดปัญหากันเลย ถ้าเราได้ระดับทองชมพูมาแล้ว ก็คือเราเนี่ยครับจะต้องมาปลุกมัน ซึ่งการปลุกเนี่ยถ้ามันเป็นระดับสีชมพูอะเราใช้สีแดงนะครับสองชิ้น เพื่อทำการปลุก แค่สีชมพูทำการปลุกเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยเราเนี่ยครับจะต้องใช้เอ่อเป็นสีชมพูเนี่ยในการปลุกครั้งละสองชิ้นนะครับ คือตอนเนี้ยถ้าเราอัพเลเวลมาถึง ยี่สิบแปด ปุ๊บมันไปต่อไม่ได้ สีชมพูเนี่ย ถ้าเราไม่มีสีแดงมาทำการปลดในส่วนตรงนี้ให้มันใช่ไหม ก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม นี่แหละนะครับ คือข้อเสียที่ผมเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมต้องดูคลิปนี้ก่อน ไม่งั้นถ้าคุณผู้ชมทำไปแล้ว คุณผู้ชมไม่สามารถย้อนคืนได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่สามารถที่จะแยกมันเนี่ยออกมาเป็นระดับสีชมพูได้แล้วนั่นเองนะ อันนี้ผมขออธิบายแบบสั้นๆน้อยๆนะครับ ทำไมอาวุธมันถึงจำเป็น เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเอาอาวุธพวกนี้นะครับไปใส่ให้กับตัวละครเนี่ย คงคิดแล้วว่าชิ้นเดียวเนี่ยมันจะได้เยอะเหรอพี่ มันคุ้มค่ามากไหม คือแบบว่ามันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นถึงขนาดนั้นตรงที่ว่า เนี่ยนะฮะในส่วนของค่า status เนี่ยของเราเนี่ยหลักๆที่ผมวงให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันเป็นการนับแบบตัวเลขแบบนี้เลยใช่ไหมแล้วไอ้ตัวเลขแบบนี้มันจะทำยังไงให้สูงขึ้นแน่นอนนะครับว่ามันมาจากในส่วนของพวกอาวุธอะไรแบบนี้ เยอะเยอะที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เยอะมากๆด้วยแต่ที่มันดูว่าเออมันเยอะถึงขนาดนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราไปอัพดาวให้มันนะครับคือเราจะหาค่า status หลักอ่ะไม่ได้จากที่ไหนแต่เราสามารถที่จะอัพดาวเนี่ยทำให้ เอช พี พื้นฐานนะครับพื้นฐานเนี่ยของเราอ่ะมันมี เอช พี เท่าไหร่สมมุติว่าเรามี เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันบวก เอช พี พื้นฐานเราสมมุติว่ามันบวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุตินะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เอ่อเป็นเท่าตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าหลักๆของ เอช พี เราหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วตรงนี้มันบวกไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เอช พี เราก็จะขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่คุณผู้ชมแน่นอนนะครับว่าจะเพิ่มมาอยู่ที่สองร้อยนั่นเองนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะเออให้ยกง่ายๆสมมุติว่าโจมตีเรามีหนึ่งร้อยเนี่ยแล้วเราบวกตรงนี้นะครับโจมตีพื้นฐานเนี่ยได้มาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งเท่านะครับดังนั้นมันก็จะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่คุณผู้ชมก็เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยแล้วไอ้ค่าโจมตีเนี่ยที่มันเป็นแบบตายตัวพื้นฐานของเราอยู่แล้วนะครับไม่ได้มาบวกอะไรตรงนี้เนี่ยมันหาจากที่ไหนมันจะมาจากพวกอุปกรณ์พวกนี้เยอะเนาะเพราะว่ามันได้เป็นแบบว่าอ่ะโจมตีขึ้นมาเลยนะครับมันคือการโจมตีที่อยู่ในตัวตัวหนึ่งนะครับมันก็จะไปทำการคูณเนี่ยตอนที่เราอัพดาวถ้าเรามีในส่วนตรงนี้แล้วเรายังไม่ได้อัพดาวเนี่ยมันก็อยู่ที่คงเดิมพอเราไปอัพดาวให้มันปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะมาสนับสนุนนะครับไอ้ในส่วนของพื้นฐานของเราอะว่ามี เอช พี เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีในส่วนของโจมตีเท่าไหร่ป้องกันเนี่ยเรามีเท่าไหร่ถ้าป้องกันเรามีเยอะโจมตีเรามีเยอะ เอช พี เรามีเยอะนะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะสนับสนุนให้ไอ้ตรงที่เรามีในตัวหรือค่า status ในตัวเนี่ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มหนึ่งเท่าตัว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มสิบเท่าตัวนะครับอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ